สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เผยเบื้องหลังสาเหตุเนเน่ร้องไห้กอดไบร์ท วชิรวิชญ์กลางคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆ และชาวเน็ตสงสัยหนักมาก เมื่อเนเน่ พรนับพันร้องไห้กลางคอนเสิร์ต หลังจากเดินไปหาไบร์ท วชิรวิชญ์ ที่มานั่งให้กำลังใจข้างเวที พร้อมเพื่อนซี้ กลัฟ คณาวุฒิ ขณะที่ทั้งคู่จับมือและสบตากัน ท่ามกลางความอบอุ่นจากไบร์ท เนเน่ก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้ และได้บอกรักไบร์ทผ่านไมโครโฟนกลางเวทีว่า รักนะ รักไบร์ทมากๆเลยนะ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง โมเมนต์นี้ทำให้แฟนๆ และชาวเน็ตต่างตั้งคำถามถึงสาเหตุ ที่ทำให้เนเน่ร้องไห้ โดยหลายคนสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีความเกี่ยวข้องกับความเครียดจากดราม่าหรือปัญหาส่วนตัวหรือไม่ ต่อมามีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่บอกว่า เนเน่และไบรท์ได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาเยอะ เฉพาะเรื่องที่เนเน่ถูกวิจารณ์จากแฟนคลับจีน หลังจากเธอพูดถึงประเทศจีนในแง่ลบ เรื่องห้องน้ำสาธารณะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันจากทั้งสองฝ่าย ว่าเหตุผลที่เนเน่ร้องไห้เป็นเพราะเรื่องดราม่าหรือไม่ และคงต้องรอคำชี้แจงจากเธอเอง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆ ให้ชัดเจน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ